ครับผมสวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกับโชค กัญญาฟาร์ม ราชบุรีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมวัวสายพันธุ์ชาโรเล่อีกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกสาวนะครับฟาเบอร์เกอร์นะครับสายเลือด 93.75% นะครับ ตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่ได้ทำการจองผ่านทางโทรศัพท์เนี่ยนะครับทำการจองไว้ตั้งแต่ตอนอายุเข้า 3 เดือนนะครับกำหนดส่งนะครับสิ้นเดือนนะครับวันที่ 30 เมษายน 2566 นี้นะครับ ก็เป็นวัวทรงสวยงามนะครับสายเลือด 93.75%นะครับนิสัยดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามโชค กัญญาฟาร์มราชบุรี เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือกดติดตามเพื่อมาชมวัวจากทางเราได้เลยนะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวตอนวัวขึ้นรถตอนจะส่งจะมาอัปเดตให้ชมอีกทีหนึ่งโอเคครับ สวัสดีครับ